ไม่แผ่วเลยจริงๆส่อง6คู่รักดารา ยิ่งเปิดตัวยิ่งหวานสุดๆ บางคู่ก็คลั่งรักกันจนถึงขนาดที่ว่าวาดฝันถึงวันแต่งงานไว้แล้ว แต่งานนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะอันดับ 6 นิกกี้ก้อย คู่รักที่หวานฉ่ำสุดๆ ก็คงจะเป็นคู่นี้ เพราะตั้งแต่เปิดตัวคบกัน ความหวานก็ไม่เคยแผ่ว แถมยังคลั่งรักกันแบบสุดๆ โดยเฉพาะฝ่ายชายอย่างหนุ่มนิกกี้ณฉัตรที่ขี้เล่นเป็นไหนๆ แต่หลังจากคบหากับสาวก้อยอรัชพร ก็ลดความแสบซ่าลงไปได้เยอะเพราะว่าเกรงใจ แถมยังเอ่ยปากว่าอยากจะแต่งงานกับสาวก้อยแล้วด้วย แต่ยังไงก็ต้องรอความพร้อมของฝ่ายหญิงก่อนนั่นเอง อันดับ 5 ตงตงเบส คู่รักวัยรุ่นที่แฟนๆ จับตามองมาตลอดสำหรับคู่ของตงตงกฤษกรและเบสรักวนี โดยทั้งคู่นั้นเจอกันในกองถ่ายเกิดการปิ๊งปังกันขึ้นมา เลยเริ่มต้นพูดคุยกันมาตั้งแต่ตอนนั้น ต่อมาความหวานก็ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าหลายคนจะวิพากษ์วิจารณ์กับความรักนี้ว่าเป็นรักสร้างกระแส แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้แคร์กับข่าวที่เกิดขึ้น จนในที่สุดก็เปิดตัวคบกันและเรียกว่าแฟนได้เต็มปากเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เอง และความหวานก็ไม่เคยลดลง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ อันดับ 4 ก๊อตลิชชี่ เปิดตัวไม่นานสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างก๊อตอิทธิพัฒน์และนางเอกสาวริชชี่อรเนตรที่ทั้งคู่ได้ปลูกต้นรักกันมาตั้งแต่เล่นละครด้วยกันในเรื่องซ่อนเงารัก เรียกได้ว่าลุ้นกันมานานว่าเมื่อไหร่คู่จิ้นคู่นี้จะกลายเป็นคู่จริงสักที และเพียงไม่นานทั้งคู่ก็ได้ออกมายอมรับว่ากำลังคบหากัน และก็หวานออกสื่ออยู่เรื่อยๆ แถมหนุ่มก๊อตก็ยังวาดฝันถึงชีวิตคู่เอาไว้แล้วด้วย แบบนี้จะมีข่าวดีเลยทันทีไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ อันดับ 3 แบงค์พิมถา คู่เพื่อนซี้ที่ก็ปากแข็งสุดๆ ออกมาปฏิเสธตลอดว่าไม่ได้มีอะไรเกินเพื่อน แต่กลับมีภาพคู่และไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอด จนหลายคนก็จับตามอง จนต้องออกมาพูดแบบอ้อมๆว่าก็ดูๆกันไป ในขณะที่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ หลังจากหนุ่มแบงค์ได้ไปร่วมรายการหนึ่งและถูกถามถึงความสัมพันธ์ว่าเป็นเพียงคู่จิ้นหรือคู่จริง พอถูกถามย้ำๆว่าคู่จริงใช่ไหม ก็ยอมรับแบบแมนๆเลยว่าครับผม เล่นเอาหลายคนนั้นเขินตัวบิด เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวอ้อมๆที่ฟินสุดๆเลยล่ะค่ะ อันดับ 2 อเล็กโบ คู่ต่อมาคือคู่ของสาวโบเมลดา หลังจากที่ย้ายออกจากบ้านหลังเก่ามาเซ็นสัญญากับช่องใหม่ เหล่าดาราหนุ่มๆหลายคนก็ลุมจีบสาวโบกันเพียบ แต่มีเพียงหนุ่มคนเดียวที่ทำให้สาวโบนั้นออกอาการเขินสุดๆ ก็คงจะเป็นหนุ่มอาเล็กธีรเดชที่ต่อมาฝ่ายชายก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างชัดถ้อยชัดคำว่าไม่อยากโสดแล้ว จนตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อย แม้จะยังไม่ได้เอ่ยปากขอเป็นแฟนก็ตาม แต่พูดได้คำเดียวว่าคู่นี้นั้นคลั่งรักกันสุดๆเลยล่ะค่ะ อันดับ 1 บอยเฟย์ปิดท้ายที่คู่ของหนุ่มบอยปกรณ์ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวแว่วๆว่าเจ้าตัวนั้นแอบไปเที่ยวกับนักร้องสาวสุดน่ารักอย่างเฟย์พรปวีพร้อมออกมายืดอกแบบแมนๆยอมรับว่ากำลังจีบฝ่ายหญิงอยู่ และตั้งแต่นั้นมาก็ออกตัวแรงชมฝ่ายหญิงว่าน่ารักโพสต์ภาพของสาวเฟย์เต็มอินสตาแกรมไปหมดจนถูกยกให้เป็นหนุ่มคลั่งรักไปอีกคนแถมยังพาสาวเฟย์ไปเปิดตัวกับแก๊งเพื่อนแล้วด้วยงานนี้หลายคนที่ลุ้นว่าจะจีบติดหรือไม่ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะค่ะ